สวัสดีค่ะ อาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่งค่ะ วันนี้ มาส่งพลังงานดีๆ ข้อความดีๆ เพื่อก้าว ก้าว เริ่มวันใหม่ วันที่เก้าเดือนเก้า เราได้เข้าสู่โลกใหม่ยุคทองแล้วนะคะ เราบอกแล้ว เราคุยกันแล้ว ข่าวสารที่ได้รับมาจากครูรุในวันนี้ เราต้องขอขอบคุณ จักรวาล ขอบคุณพระผู้สร้าง ที่ให้เราได้มาส่งข่าวสาร ที่ทุกคนต้องจำยอม ว่าวันนี้เราปลดล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่า กลับไปอยู่แบบเดิม ความทุกข์ ความโกรธ ความเศร้า ปัญหาต่างๆ ปลดล็อกไปหมดแล้ว หลายๆคนยังไม่มีความเชื่อ หลายๆคนยังย่ำอยู่กับที่ ไม่มีใครผิดแม้แต่คนเดียว เพราะสิ่งที่เราได้พบได้เจอหรือสิ่งที่เราคิดกันอยู่ มันคือที่ผ่านไป มันคือที่ผ่านมาทั้งหมดแล้ว อย่า อย่ากลับไปเลย อย่าหันกลับไป เรามาส่งข่าวสารจะย้ำกับทุกๆท่านทุกๆคนเสมอ ว่าวันนี้ให้เราก้าว ก้าวข้ามความกลัว ก้าวข้ามสิ่งต่างๆที่เราเป็นอยู่ ทุกคนเริ่มใหม่ได้เสมอ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าวันใหม่ของมิติที่สาม วันที่เก้า เดือนเก้า ท่านที่ได้เข้ามาในคลิปนี้นะคะ มันไม่มีความบังเอิญ ที่เราได้เข้ามาแล้วเจอคลิปนี้ อาจจะไม่ได้สวยหรูนัก แม้รูปภาพ อาจจะไม่ได้สวยหรูนัก ถึงเสียง ถึงคำพูด แต่มันคือเรื่องจริง อยากจะตอกย้ำกับทุกคน เราปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เราสร้างชีวิตใหม่ของเรา ได้มาบอกเราแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ จักรวาลได้ปูทางให้กับเรา โรยด้วยดอกกุหลาบ โรยด้วยดอกไม้หอม ทุ่งลาเวนเดอร์ เขียนชีวิตใหม่ มีกระดาษ มีปากกา เขียนชีวิตใหม่ที่เราอยากเป็น ที่เราอยากทำ ที่เราอยากมี เรามาบอก เราอยากจะประกาศให้ทุกคนรู้ เมื่อวันนี้ไม่มี ไม่มีสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เราก้าวข้าม เราอยู่ในโลกใหม่ จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เกิดขึ้นกับทุกท่านดีเสมอ แต่ใครจะเปิดรับ แต่ใครจะเปิดรับ ใครจะตัดสินใจ ใครจะเลือก ระหว่างเส้นทางเดิม กับเส้นทางใหม่ที่เราสร้างเอง ที่เราเขียนเอง ลองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย สิ่งที่อยากจะมาสรุปให้ในวันนี้ คือ เราเป็นในสิ่งที่เราเป็น เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็น ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านคิดแล้วภายในของท่านรู้สึกว่ามีความสุข นั่นแหละค่ะ คือถูกทางแล้ว แต่ท่านใดที่คิดแล้ว ภายในของท่านมีเอ๊ะมีสงสัย หรือรู้สึกเศร้าหมอง นั่นอาจจะผิดทางก็ได้นะคะ การตอกย้ำในวันนี้ ขอให้ทุกท่านตัดสินใจเลือกทางเดินที่สว่างไสวสวยงาม วันนี้อาจารย์นฤมล อิสระมั่งคั่ง เป็นคนหนึ่งที่ก้าวข้ามสิ่งนั้นมาแล้ว แต่เราต้องเราต้องมีการเดินทางนะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในพระผู้สร้าง เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครูรู้ที่ให้มาบอกกับทุกคน ที่อยู่ในมิติที่สามนี้และก้าวข้าม สู่ความสุขสนุกเบิกบานและมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ